บริษัทไทยซัมซุงประกันชีวิตจำกัดมหาชน ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ภายใต้แนวความคิดที่ต้องการส่งมอบความรัก ความมั่นคงให้กับคนไทย ผ่านการประกันชีวิต ด้วยการร่วมทุนระหว่างกลุ่มธุรกิจยักษ์ใหญ่สองสัญชาติ ได้แก่ซัมซุงประกันชีวิตประเทศเกาหลี หนึ่งในธุรกิจระดับโลกของมหาอาณาจักรซัมซุงและเครือสหพัฒน์หนึ่งในบริษัทชั้นนำของประเทศไทย โดยได้ดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง และเติบโตขึ้นเป็นลำดับ จวบจนปัจจุบันได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสี่ อย่างเข้มแข็ง และด้วยวิสัยทัศน์ของผู้ถือหุ้นและผู้บริหารระดับสูง ที่มองเห็นโอกาสและศักยภาพของประเทศไทย บริษัทจึงดำเนินการเปลี่ยนชื่อบริษัทจากบริษัทไทยซัมซุงประกันชีวิตจำกัดมหาชน เป็นบริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน เพื่อเพิ่มการรับรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับอาณาจักรซัมซุง สร้างความแข็งแกร่งในด้านภาพลักษณ์ขององค์กร เป็นบริษัทที่มีความเป็นสากล น่าเชื่อถือ และความมั่นคงที่วางใจได้แน่นอน ซัมซุงประกันชีวิตอีกหนึ่งทางเลือกที่ฉลาดเพื่อชีวิตคุณ